สวัสดีครับผมฮานาซุมิครับ
สวัสดีค่ะใบไม้นะคะ
วันนี้ผมจะอยากให้ใบไม้กินอาหารญี่ปุ่น
โอ้
จ
ตื่นเต้นมาก
บไหมครับ
ชอบชอบชอบ
จบไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นธรรมดานะ
โอ้
เมนู อาหารญี่ปุ่นที่ผมชอบมากมากนะครับ
ค่ะ โอ้มีอะไรนะมีอะไรไหน
เข้าใจไหม
สนใจมาก
กินไหม
หิวหิวมาก
โอเค
ใช่จริงๆอาหารไต้หวันบางชนิดอ่ะก็มีรสชาติเหมือนญี่ปุ่นด้วย
โอ้โห
ใช่อาหารไต้หวันอ่ะบางเมนูก็จะผสมด้วยสไตล์ญี่ปุ่น
โอ้ถ้างั้
ของหวานต่างๆด้วยก็เลยชอบอาหารญี่ปุ่นด้วย
นใบไม้เคยกินเมนูนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
โอ้
โอเค
สนใจมากๆ
แนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับ กินไหม นัตโต้
ไม่เคยกินนาโต้
ไม่เคยกินหรอ
แต่เคยดูการ์ตูนชินจัง
อ๋อ
ชอบมาก
คนไต้หวัน
วิธีตาม
ๆใช่
ไม่เคยกินนัตโต้
ปกติไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กินไม่มีกินนาโต้
โอ้ไม่
ด้วย
มีสินค้านัตโต้
มี สินค้านาโต้แต่ชีวิตประจำวันเราไม่ค่อยกินอันนี้ด้วย
โอ้
ใช่ค่ะ
โอเคการนี้ใช้ นัตโต้นะไม่ใช่แค่นัตโต้นะ กินดิบได้
อะไรนะคะ
กินดิบได้
โอ้สำหรับกินดิบได้
อยากกินไหม
いらっしゃいませดองดองดองคีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าสู่เทศกาลซากุระค่ะ
ไข่ ดิบ
โอ้ไข่ดี
ไข่ดิบเคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยหรอไข่ที่กินดิบได้นะ
โอ้ที่กินดิบได้
ผมเลือกกินดิบได้นะครับ
ถ้าปกติซื้อที่ตลาดกินได้ไหมอันนั้นนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ท้องเสีย
โอ้ท้องเสีย
ท้องเสียครับ
โอ้
แต่ไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
วันนี้ใบไม้จะท้องเสียหรือเปล่า
เออไม่รู้ ไม่ตื่นเต้นมากเลยนะไม่เคยกินแต่ดูในการ์ตูนแล้วอ่ะน้ำลายไหลด้วย
โอ้ เมนูนี้นะครับ
ใช่
คนญี่ปุ่นส่วนมากกว่า
ใช่
90%
ใช่
ชอบ
ชอบ
วันนี้ ใบไม้จะกิน
ค่ะ
ข้าว ไข่ดิบนัตโต้นะ
ลองดู
ทำดีกว่าทำอาหาร
ลองดู
วิธีตาม ใส่ซอสนัตโต
ถ้าไม่ใส่ซอสนัตโต้ไม่อร่อย
คงให้เข้ากัน
โอ้
ใส่ไข่ดิบปนข้าว ใส่ซีอิ๊ว ใส่นัตโตะ คนให้เข้ากัน
ข้าว ไข่ดิบนัตโต
ว้า
โอ
ว
้น่าอร่อยไหม
เอ้ ย โอ้เหนียวเหนียวเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้เหมือนกาวเลยนะ ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
เหรอ
ครั้งแรกนะชิมครั้งแรกเลย
คง คงไม่เป็น
ทำไมทำไม่เป็น
เหรอ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
โอ้
ได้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 
โอ้
จริงไหม จริงไหม
จริงเหรอ
ชิมตอนนี้ไหมคะ
ได้
อันนี้นัตโตะธรรมดานะ
เนื้อโตธรรมดา
ปกติอันนี้กินกับข้าว
อ๋อกินกับข้าว
ทำไมหัวเราะทำไมหัวเราะ อ๋อ
อ่ะ ใบไม้เคยเห็นชินจัง
อ๋ออ๋อ
ชินจัง โดนมือใช่ไหม
อ๋อใช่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 
ทุกคนเคยดูชินจังไหมคะคอมเมนต์ได้ด้วยนะ ลองชิมดู
เป็นไงครับ
รสชาติเหนียวเหนียวอ่ะ
อืมรสชาติรส เหนียวเหนียวเป็นรสชาติ เหนียว
ไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติหรอ
ขมขมนิดหน่อยขมนิดหน่อยถั่วขมขมนิดหน่อย
อ๋อ ใช่
เหมือนกินกระเจี๊ยบ
อ๋อ
พี่เคยกินกระเจี๊ยบไหมคะ กระเจี๊ยบ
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 ตะเกียบ
เป็นผลไม้อันหนึ่งแล้วก็กินเข้าไปแล้วเหนียวเหนียว
ทำยังไงก็ได้อะ
คำใหญ่
โอ้ เหนียว เหนียวมาก
เหนียวว่ะ
อร่อยหรือ ไม่อร่อย
เออ นี่ก็ไม่ถือว่าไม่อร่อยนะ
โอ้ ตึงตึงอร่อยไหม
ไม่ถึงอร่อยมาก
ไม่ตึง <laughs> ไม่ตึงอร่อยนะ
แปลกๆอธิบายไม่ออก
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
เหมือน เหมือนข้าวเปล่า ข้าวเปล่าวางไว้
อ๋อ อ๋อ
นานๆแล้วเราไม่กิน แล้วก็
<laughs> อ๋อเสียเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้ว
ไว้นานๆแล้ว เสียแล้ว เหมือนข้าวเปล่าเสียแล้ว
นัตโตะนะอันนี้ตัว
แล้วก็ ใช่
ที่เสียแล้ว
ที่เสียแล้ว
ใช่
โอ้เป็นถั่วที่เสียแล้วแต่กินได้
ใช่ กินได้
เออไข่ก่อน
เคยกินไข่ดิบไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยกินไข่ลาวา
อ๋อระวังต้องเสียนะ
ใช่ ลาวาจริงเหรอ
<laughs> โอ้
เย
เย้้
คิดว่าเพื่อให้
ไปสีอ๋อ อ๋อ โอเค
โอเค
ได้แล้ว
ถ้านะผมไม่กิน แค่ให้ใบไม้กิน คนจะคิดว่าคุณนี้ชอบจริงๆเมนูนี้จริงๆรู้เปล่าใช่ไหมผมกินก่อน
อ๋อค่ะ
ผมกินก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะ
อ่า อันนี้
ค่ะ
เราดู
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยมาก หยุดไม่ได้แล้ว อืมจริงๆแล้ว
ค่ะ
รสชาตินัตโตะนะ
ใช่
เบานิดนะ
ลองนิดนึง
อืมความร้อนนี้นะ
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
คนญี่ปุ่น
ใช่
ส่วนมากก็90%ชอบเมนูนี้
โอ้
จริงๆ
โอ้
จริงๆครับ
ถ้าเราไม่ชอบจะไม่สุภาพไหม
อืมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นี่คือความแตกต่างวัฒนธรรม
ได้ค่ะ
แต่เราว่าชอบจริงๆสำหรับคนไต้หวัน
ค่ะ อ๋อ ใช่
สำหรับคุณ
ให้คนไต้หวันลองชิม
ใช่
ไม่รู้พี่เพื่อนๆก็เคยชิมหน้าโตด้วยไหมคะและรู้สึกเป็นไงบ้างคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ
เริ่มต้นตรงไหนนะ
จริงๆใบไม้เคยเห็นมีคนกินหน้าโตกินแล้ว
<laughs>
เราต้องรู้ตัวนะ กลัวนิดหน่อยอะ
อืม อืม
ทำใหญ่
เราปกติกินดู
ใช่
แบบนี้
อ๋อต้องกินแบบอร่อยมันก็ต้องมีเสียงด้วย
อืม อืม
ไล่ไล่ไล่ อืม ไม่มีรสชาติอะไรมากๆนะใช่ไม่มีรสชาติ
รสชาตินัตโตะไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมากแต่จะมี ของเหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวจากไข่มีรสชาติมาก
ชอบ
ๆไม่ถือว่าชอบกินได้ <laughs> พอได้
ก็ได้
พอได้
ไม่กินก็ได้
ไม่กินก็ได้
<laughs>
ถ้าใส่ลงไปจะอร่อยมากขึ้นไหม ไม่รู้นะ
ถ้าชอบมัสตาร์ด
โอ้ ชอบนะเราชอบ
ชอบ
ชอบ
อืม ยังไงครับ ยังไงครับ
อืม
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ใช่ไม่อร่อยไม่แต่เลือกกินไม่กินก็ได้
เออ <laughs> ชอบหรือไม่ชอบ
ถูกค่ะ
อ่าต้องครับ ทุกคนก็ลองทำได้นะครับ
ลองทำได้
ลองทำได้อร่อยหรือไม่อร่อย
ใช่
แล้วแต่คุณนะครับเราต้องเลือก ไข่
น้องไข่
ที่กินดิบได้นะครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้
ใช่วันนี้
ผมซื้ออันนี้นะครับ
โอ้ไข่ที่กินดิบได้
ก็ นี่นะครับผม
ครั้งแรกในชีวิตหรือว่านานๆในชีวิตก็ลองได้ด้วย
ลองได้
ลองได้
ในชีวิต
ต้องลองสักครั้งหนึ่งใช่
กินหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งก็ได้นะ
ใช่
ลองได้นะ โอเค ขอบคุณที่การ
ใช่
มากมากเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องใบไม้ด้วยนะครับผม
ใบไม้ด้วย
โอเค ทุกคนเจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ เฮ้โอ้ยอันน่ะเฮ้ อันน่ะโคตรเฮ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้ไม่เผ็ดเลย
ไม่เป็นเลยเหรอ
น้ำมีไหม
空を自由に飛びたいな。